ถึงแล้วค่ะทุกคนวันนี้เรามาตามติดชีวิตน้องเก้านะคะ เดี๋ยวก่อนน้องเก้าอยู่ไหนก่อน เราไปตามหาน้องเก้ากันดีกว่า
ที่น้องบูสีสวย
สวัสดีค่ะน้องเก้า โอ๊ยไม่ใช่น้องเก้า ไม่ใช่น้องเก้าไม่ใช่น้องเก้ายังไม่ใช่น้องเก้า ใช่น้องเก้าเหรออ๋อไม่ใช่เหรอครับไม่ใช่น้องเก้าไม่ใช่น้องเก้ายังไม่ใช่น้องเก้า เอ่อ
ไม่ต้องเก็บไว้ในใจ อีก
สวัสดีค่ะน้องเก้า
สวัสดีค่ะ
โอ้ยนี่พี่หามาแปดคนแล้วมาเจอคนที่เก้าเพราะว่าคือน้องเก้านั่นเองนะคะสวัสดีค่ะวันนี้น้องเก้ามาทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาถ่าย เอ็ม วี ค่ะ แต่ว่าเป็น เอ็ม วี แบบกองซ้อนกองค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เรื่องราวของ เอ็ม วี เนี่ยมันก็คือการถ่ายแบบ เฮ้ย เหมือนถ่ายในกองถ่ายบรรยากาศกองถ่ายแบบก้าวกำลังถ่ายโฆษณาอยู่อะไรแบบนี้สวยๆนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวความรักเกิดขึ้นกลางกองอะไรประมาณนี้
และได้ข่าวว่านอกจากน้องเก้าแล้ววันนี้มีคนอื่นๆด้วยนะคะ
ใช่แล้ววันนี้มีพี่อีกสองคนนะคะที่มาร่วมแสดงกับพวกเราด้วยนะคะ คนนึงเนี่ยเขานี่นี่นี่มี prop มี prop มีนี
อ่ะมี prop
่เป็นอย่างนี้ ช่วยไหม
เนาะ ทางบ้านรู้ไหม เนาะน่าจะไม่ช่วยอะไรนะคะแต่ไม่เป็นไรแล้วอีกอีกท่านหนึ่งล่ะคะ
อีกคนนึงเป็นแบบสาวน้อยมหัศจรรย์เขาเนี่ยร้องเพลงเพราะมากๆ ให้ฟังนิดนึง
อ่าทำเพลงเนาะ
ทำหามนิดนึง ตื้อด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 ื้อ ตื้อดื้อดื้อ
อ่ะไม่รู้เลยไม่รู้เลยไม่รู้เลย
ไม่รู้ไม่รู้แน่นอนไม่รู้แน่นอน
นะไม่ใบ้แล้วเนาะ
ไม่ใบ้แล้วค่ะ พี่ต้องไปหาเอาเองค่ะ วันนี้จะบอกว่าก่อนแต่งหน้า เตรียมผิวมาแล้วจ้าอันนี้นะคะ เป็นการ์นิเย่เซรั่มหน้าพุ่งนะคะของเก้าเองนะคะลดจุดภายในสามวันแน่นอนค่ะ พกมาด้วยอันนี้แบบพกพา ราคาก็ถูกไม่ได้แบบแพงคุ้มค่ามากๆพกง่ายนี่ เป็นไงคะ สวยพุ่งอย่างนี้อีกแป๊บหนึ่งอีกนิดนึงจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวตามไปค่ะ
เดี๋ยวพี่ตามไปหาสองคนนั้นก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ
จะพุ่งไปเลย
พี่พุ่งไปหาเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ตื่นมาเห็นหน้าพี่ในตอนเช้า
อุ๊ยสวัสดี
ใครเรียกว่าคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือ WonderFrame นั่นเองนะคะ วันนี้มาทำอะไรคะเนี่ย
วันนี้มาถ่าย เอ็ม วี เพลงสวยพุ่งมุ่งเป็นแฟนพี่ค่ะ ก็มี Wonder Frame นะคะ featuring น้องเก้านะคะ แล้วก็มีน้องเบิ้ลด้วยค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่ได้ร่วมงานกับทั้งสองท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นน้องเก้าด้วยค่ะ ก็ตื่นเต้นมากเพราะเราเป็นแฟนคลับเขามา เราก็แบบติดตามเขาแบบดูเขาใน ไอ จี บ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย พอมาเจอตัวจริงก็แบบ อุ้ยน่ารัก น้องเบิ้ลก็น่ารัก เขาก็แบบเขาจะมีความตลกเฮฮาอะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราแบบเราเจอเขาในรายการเขาเป็นยังไง ตัวจริงเป็นงั้นเลยค่ะ
ครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ เจอวันแรกก็เหมือนสนิทกันแล้ว
ฝากอะไรถึงแฟนคลับแล้วก็แบบว่าทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ
ก็ฝากเพลงสวยพุ่งมุ่งเป็นแฟนพี่ด้วยนะคะ พวกเราตั้งใจทำกันมาก ตั้งใจซ้อมเต้นซ้อมร้องนะคะ แล้วก็แบบเฟรมก็ตั้งใจแต่งเพลงนี้มากๆนะคะ ยังไงฝากด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากได้อะไรพี่ผมจะไปทุกอย่างเซรงเซรั่มดูว่าจะเครื่องสำอาง
สวัสดีค่ะน้องเบิ้ล
สวัสดีครับอันนี้คือกล้องอะไรครับ
อ่าน Behind the Scene เป็นกล้องที่เก็บภาพเบื้องหลังค่ะวันนี้
อ๋อ
วันนี้น้องเบิ้ลมาทำอะไรคะ
อ๋อวันนี้มาถ่ายงานครับ มาถ่ายงานของ Garnier ครับ เป็นเพลงสวยพุ่งมุ่งเป็นแฟนพี่ครับ ซึ่งเป็นเพลงที่ต้องบอกว่าเข้ากับผมมาก
ค่ะ
ทีมงานทุกคนน่ารัก พี่ๆทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือว่าพี่ๆที่แบบมาดูแลอะไรอย่างเงี้ยของ Garnier นะครับ ทุกคนสวยแล้วก็ออร่ามากผมก็ดีใจที่เจอพวกพี่ๆนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับมาติดตามผลงานเพลงของคือพิเศษเป็นโปรเจกต์พิเศษเลยก็ว่าได้นะครับของ Garnier นะครับเพลงสวยพุ่งมุ่งเป็นแฟนพี่นะครับ ซึ่งเบิ้ลเองก็ได้มาร่วมงานกับพี่ก้าวนะครับกับพี่ WonderFrame ครั้งแรกในชีวิต ซึ่งเราเองก็ติดตามพวกเขาทาง YouTube ทางโซเชียลมีเดียตลอด วันนี้ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆ ถึงตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นคนตลกแล้วจะไม่เขินจริงๆเขินนะ เวลาเจอหน้าพี่ๆเขา แต่ก็พยายามทำให้มันดูแบบธรรมชาติที่สุดนะครับ
อยากฟังเสียงน้องสดๆตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ
สักหนึ่งท่อนเป็นท่อนฮุกก็ได้
ได้เอาไปท่อนฮุกของเพลงดีกว่า ผมชอบท่อนฮุกมาก ที่น้องพูดให้สวยพุ่ง เพราะว่ามุ่งเป็นแฟนพี่จ้า
ไม่มีจุดกั้นกลางระหว่างเขา
ผมชอบแบบสไตล์ลูกทุ่งแบบนี้ครับ
โอเคปรบมือ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องมอบเลยเหรอโอเคนอกจากที่เราจะเห็นว่าในเพลงน้องเบิ้ลร้องเพลงไปแล้วใช่ไหมคะเราอยากเห็นท่าเต้นด้วยเดี๋ยวรบกวนน้องเบิ้ลไปสอนท่าเต้นให้เรานิดนึงได้ไหมคะ
จริงๆงบไม่พอนะครับ
งบไม่พออ่าทีมงานคะขอ
ต้องเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีครับ
ขอใบแดงกับขอ
ได้เปลี่ยนสีแดงนะครับ
ใบแดงนี่คือไล่ออกนะคะ เอาใบม่วงเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปครับ ถ้าได้สีแดงสีม่วงนะเดี๋ยวไปเต้นอีกมุมนึงมันจะได้แบบดูแบบบรรยากาศ
อ่าเดี๋ยวพาไป ได้เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
ได้ครับ
ที่น้องบูสีสวยพุ่งเพราะว่ามุ่งเป็นแฟนพี่จะไม่มีจุดกันกลางระหว่างเราไม่มีอะไรบังความรักที่น้องให้กับพี่นะจุดนี้ ไม่ต้องเก็บไว้ในใจ อีกเลย
อ่าเป็นไงบ้างเมื่อกี้ไปถ่าย เอ็ม วี มาน้องก้าว
ก็วันนี้นะคะก็อากาศก็รุนแรงอยู่ค่ะ แสงแดดนี่คือเป็นใจให้กับพวกเรามากๆนะคะ ก็ทำให้เราได้ภาพสวยๆนะคะจาก เอ็ม วี นะคะ แต่ก็ร้อนไม่แพ้กันค่ะ แต่ก็ยังไงก็สนุกมากๆค่ะ เพราะว่ามีเพลงแบบสนุกแล้วก็มันมาก แล้วก็เต้นไปด้วย ก็ถือว่าได้ออกกำลังกายไปด้วยค่ะ เอ๊ะแต่ว่าเมื่อกี้นี้ไปเจอสองคนมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เจอมาแล้วรู้เลยว่าเป็นใครแล้วเป็นไงบ้างคะกับการร่วมงานกับพี่เบิ้ล
ค่ะก็
กับพี่เฟรม
เป็นคนตลกค่ะเบิ้ลเป็นคนตลกมากค่ะแล้วก็แบบเฮฮาอยู่ตลอดเวลานะคะ energy ไม่ drop เลยนะคะพี่เฟรมก็เหมือนกันเป็นคนที่ขยันแล้วก็ตั้งใจมากๆอยู่ด้วยก็คือแบบ enjoy มากๆเลยอ่ะวันนี้ก็ดีใจค่ะที่ได้ร่วมงานกับทั้งสองคนนะคะแบบมากความสามารถและมากฝีมือจริงๆค่ะตอนนี้จะบอกว่าเวลาบ่ายสามเกือบบ่ายสี่แล้วนะคะก็คือ หน้ายังมีความเป๊ะอยู่เลย คือแบบว่าเป็นไปได้ยังไงอะทุกคน อุ้ยอันนี้มาตอนไหนก็ไม่รู้ เซรั่มหน้าพุ่งของเรานะคะ อันนี้ก็คือหน้ายังชุ่มชื้นนะคะ ไม่แห้งกรังเลยนะคะ เพราะว่าเจอแสงแดดขนาดนี้หน้ายังสวยพุ่งขนาดนี้เนี่ย ต้องไปใช้กันแล้วค่ะ
หน้าพุ่งก่อนที่พี่จะจากไปนับหนึ่งสองสามสวยพุ่งกว่าใคร สวยพุ่ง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 สวยพุ่ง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 สวยพุ่ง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 สวยที่น้องบูที่สวยพุ่งเพราะว่ามุ่งเป็นแฟนพี่จะไม่มีจุดกันกลางระหว่างเราไม่มีอะไรบังความรักที่น้อง
ก็หล่อ
กัน
พี่ก้องครับ
ไม่ต้องเก็บไว้ในใจ ที่น้องบูสีสวยพุ่งเพราะว่า